โอเค วันนี้ก็จะมาวาด skylaxy Channel กันนะ เอ๊ะจะแต่งเติมด้วยอะไรนี่นะ เออ ใส่ผ้าพันคอให้ด้วย อืม ใส่ให้ด้วย อืม เดี๋ยวผมจะขอไม่พูดสักแป๊บแป๊บหนึ่ง โอเค เอ้ย ไม่เอาสีนี้ดีกว่า มัสคอตชายนะ โอ้ ใส่แว่นให้ดีดี โอ้วาด F C ด้วยดีกว่า วาด F C ด้วย โอเค จบ